รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ตัวพ่อ Sport Mafia กับผมแชมป์พีรพลครับถ้าคุณผู้ชมดูจากฉากของผม วันนี้ วันนี้ ผมจะพูดให้ช้างครับ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราหลายคนมองข้าม กีฬา กับสัตว์ คุณคิดยังไงกับสัตว์นั่นแหละครับคือทีมที่คุณควรไปถ้าคุณชอบความรุนแรงยูควรไปอเมริกา เพราะอะไรฮะ คุณผู้ชมเคยมีนักบอลอาร์เจนตินาครับเห็นสุนัขในสนามนะฮะโฮเซ่ฮิมิเนส เขาบีบคอน้องหมาแล้วโยนออกจากสนามอย่างไร้เมตตาเขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามแล้วก็ถูกไล่ออกจากทีมนี่เป็นการเซตมาตรฐานนะครับที่อาร์เจนนะฮะว่าหากเห็นสัตว์ในสนามห้ามทำร้ายเด็ดขาด แต่ที่อเมริกาฮะนักบาสอาร์เจนครับมานูจิโนฮะเห็นค้างคาวในสนาม เขาใช้มือขย้ำมันอย่างรุนแรงหลายสื่อรายงานว่าค้างคาวเสียชีวิตแต่คนในสนามปรบมืออย่างสะใจ แต่ สัตว์มันก็มีระดับสังคมนะครับ คุณไปฆ่าค้างคาวหรือว่าคุณจะไปยิงนกตกปลาล่าสัตว์ที่อเมริกาเขารับได้ครับถือว่าเป็นกิจกรรมพักผ่อนชิลใจ แต่สุนัขนี่แตะต้องไม่ได้นะครับ ที่อเมริการักหมามากครับขนาดประธานาธิบดีทุกยุคทุกสมัยต้องเรียกเสียงนิยมความนิยมโดยการเลี้ยงสุนัขประจำทำเนียบขาว อ่ะแล้วถ้าเกิดคุณเป็นนักบอลสุดยอดและบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดมาจีบคุณ คุณสามารถใช้ความรักสัตว์ในหัวใจกำหนดสถานีต่อไปของคุณได้ครับ เราเรียกประเทศสเปนว่ากระทิงดุนะฮะเพราะที่นั่นเนี่ยมีวัฒนธรรมต่อสู้วัวกระทิงที่เราจะเห็นคนเอาผ้าสีแดงไปล่อใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้ว นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ครับ กระทิงเนี่ยตาบอดสีฮะ และเขาจะวิ่งใส่ทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว แต่เหตุผลที่ไอ้คนที่ไปล่อกระทิงเนี่ยต้องเอาผ้าแดงและต้องแต่งตัวสีจี๊ดจ๊าดเพราะอะไรรู้ไหมเหตุผลนี่น่าเศร้ามาก เพราะเวลาเขาใช้หอกหรือว่าของแหลมเสียบสัตว์แล้วเลือดมันสาดท่วมไปหมดเนี่ย คนจะได้เห็น ไม่ชัดมาก ไม่ต้องช็อกมาก ซึ่งคนส่วนใหญ่ในบาร์เซโลนาบ้านของปิเก้และเมสซี่บอกโอ้โหรับไม่ได้รับไม่ได้ แต่คนบางกลุ่มในเมืองหลวงอย่างมาดริดอดีตทีมของรามอสและโรนัลโดบอกยังสนุกกับกิจกรรมนี้ ฉะนั้นถ้าผมเป็นนักบอลผมก็คงจะไปบาร์ซ่านะฮะ และในยุคที่นักกีฬาจำนวนมากเลิกทานเนื้อสัตว์เพราะบอกว่าร่างกายนี่โอ้โห ฟื้นเร็วขึ้นเจ็บน้อยลง นี่คือสามเมืองใหญ่ที่มีร้านอาหารมังสวิรัติหรือวีแกนมากที่สุด อันดับสาม ลอนดอน อ่ะพี่น้องครับทีมอย่างอาร์เซนอลเชลซีสเปอร์ของโซนฮึงมิน อันดับสอง ลอสแองเจลิสบาสเกตบอลก็เป็น แอล เอ Lakers นะครับถ้าบอลตอนนี้มีสองทีมแล้วก็คือ แอล เอ Galaxy อดีตทีมของเบคแฮมและก็ แอล เอ เอฟ ซี ที่เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อหกปีก่อน และอันดับหนึ่งครับ กรุงเทพของเราเนี่ยแหละครับมีร้านอาหารที่เมนูไม่มีเนื้อสัตว์มากกว่าหนึ่งร้อยร้านโอ้โหผมนี่กำลังลดทานเนื้อสัตว์อยู่นะสนใจข้อมูลนี้มากเลยนะว่าโอ้มันมีเยอะกว่าที่เราคิดนะฮะดังนั้นใครเคยไปชอบร้านไหน เม้นบอกมาส่วนร้านไหนที่คิดว่าตัวเองเด็ดจริงๆ ติดต่อมานี่ฮะ Facebook ไอ จี YouTube ผมเนี่ยนะฮะ และช่วงหน้าครับ จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าทำไมเกิดเป็นสัตว์อาจดีกว่าคน